อ๋อ อืม ชีสละลายนี่คือดีมากเลย อร่อยเวอร์
อยากกินหมูย่างเกาหลีทำเองก็ได้นะคะที่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ทำอย่างไรแล้วมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้าง บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมาก เหมือนได้ไปกินที่เกาหลีเลยค่ะ คือกินแล้วนึกถึงบรรยากาศที่เกาหลี เมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรทำยังไงกันบ้างค่ะ
วันนี้จะใช้กระเจี๊ยบด้วยนะคะ ที่น้องสาวส่งมาให้จากต่างจังหวัด อืม ใส่ตามชอบเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ซอส อ่า เริ่มต้นจากซอสบูโกกินะคะ ตามด้วยน้ำมันงา
ค่ะ ต่อด้วยซอสโคชูจังนะคะ น้ำตาลทรายแดง ค่ะ ถ้าหากว่าใครมีน้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลทรายได้เลยค่ะ ต้นหอมหั่นซอย งาขาวคั่ว ช่วงระหว่างหมักหมูนะคะ เราไปทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนั้นก็หลักๆเลยก็จะมีตัวซอสยากินิกุนะคะ กระเทียมสับ ขิงสดขูด พริกสด น้ำตาล น้ำมะนาว ต้นหอมหั่นซอย แล้วก็งาขาวคั่วนะคะ ใครที่ชอบเป็นแบบพริกป่นเกาหลีก็สามารถใช้พริกป่นเกาหลีได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครชอบความเผ็ดแบบไทยๆก็ใส่เป็นพริกสดแบบนี้ไปได้เลยนะคะ
อืม อ๋อ หอมมาก หอมมากเลยทุกคน อืม ได้แล้วล่ะ ใส่จานเลยทุกคน จะบอกว่าอร่อยมากทุกคน นี่ นี่เป็นชีสนะคะ เน้นๆเลย ใส่พอประมาณก่อน โห น่ากินมาก ชีสยืดๆ โอ้ย หมูย่างเกาหลี ด้วย อร่อยจนอยากกินอีก แต่ว่าวันนี้เพิ่มเป็นหอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมผักชีเข้าไปด้วย แล้วก็นี่เลยกระเจี๊ยบ อือหือ ไม่ กระเจี๊ยบที่ส่งมาหมดแล้วนะ <laughs> ขอบคุณมากเลย อร่อยมาก ชิมค่ะ ชีสด้วยยืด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 ชีสละลายนี่คือมันดีมากเลย อร่อยเวอร์ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยจริงๆ คือเปิ้ลเคยไปกินที่เกาะนามินะคะ เป็นร้านดังร้านหนึ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเกาะนามิอะ ตรงนั้นนะคะ นี่พาไปกินคือมันอร่อยมากและดีเวอร์ คือเนี่ยทำออกมาแล้วรสชาติมันคือได้เลย ใช่เลยค่ะ คือคิดถึงตอนที่ไปเกาหลีเลยอะ ลองไปทำกันดูค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยค่ะ